สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้เรามาลุยกันต่อเลยดีกว่านะคะสำหรับสูตรดับล่างหลักสิบนะคะ แล้วก็ดับล่างทุกหลักนะคะ ในชุดนี้ของเรานะคะ ชุดที่เราทำมาแล้วเดินดีมากๆนะคะสำหรับชุดนี้ ถ้าท่านใดได้นำไปใช้นะคะ เอ่อต้อง ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะว่า เจ็ดสามของเราเข้านะคะ เอาอยู่นะ รอบนี้เลขดับ หลักสิบของเราเอาอยู่ชุดนี้เข้าแบบปังๆนะคะ เข้าแบบปังๆเจ็ดสามตรงๆนะคะ ดิฉันได้เคยบอกท่านหลายๆรอบแล้วว่า ตัวเลขของเราเลขดับนะคะ มีส่วนดีก็คือถ้าดับเอาอยู่นี้แบบปังเป๊ะ เป๊ะปังอลังการเลยนะคะ ทุกท่านนะเหมือนสูตรนี้ของเรางวดที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นนะคะ เลขออกห้าห้า หลักหน่วยของเรา หลักสิบมีห้านะ เลขดับในชุดดับทุกหลัก เอาไม่อยู่ค่ะ มีเลขห้าก็เลยผลปรากฏว่าตัดออกมาแล้วไม่มีเลขห้านะคะ อ่ารอบนี้หลุดไปผ่านไปนะคะ มีแต่ห้าหกเนาะ ก่อนหน้านั้นนะคะแปดศูนย์นะคะแปดศูนย์ของเรานะคะนี่ดิฉันทำเขียนไว้แล้ว แต่กลายเป็นว่า ทำตัวเลข ทำผิดนะคะ คือคือเหลือมีเลขศูนย์นะคะ ก็ออกแปดศูนย์ แต่หลักสิบของเราเอาอยู่ตลอดนะคะ หลักสิบของเราเป็นอะไรที่ สุดยอดที่สุดแล้วนะคะ แล้วก็ ก่อนหน้านั้นอีกนะคะ ตัวเลขที่ออกก็คือ ออกอะไรคะรอบนั้น หนึ่งนะคะหนึ่งธันวาไอหนึ่งหนึ่งกุมภาเนาะหนึ่งกุมภาออกอะไรคะ หนึ่งกุมภานะคะ ออกสี่เจ็ดหนึ่งกุมภาออกเก้าสองใช่ไหม ใช่ไหมคะเก้าสองไหม เดี๋ยวนะ อ๋อช่วงงวดหนึ่งกุมภานะคะ ทุกท่านนะหลักสิบของเราหลุดหลุดกระจุยเลยนะคะ หลุดกระจุย แต่ต่อมาก็เดินเหมือนเดิมนะคะ หลักสิบนะ แปดศูนย์ ห้าห้า รอบนี้เข้าเต็มๆอีกนะคะ คือเจ็ดสาม มา งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ เห็นไหมแป๊บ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 มาแล้ว เมษายนมาแล้วค่ะ เราจะมาดูกันในชุดนี้กันนะคะ มาดูกันต่อมารวยกันต่อมาปังกันต่อนะคะ ทุกท่านนะ ดับหลักสิบล่างนะคะ สูตรนี้ เจ็ดสิบงวด อ่าหกสิบเก้าแล้วนะคะ งวดที่หกสิบเก้าไปแล้ว งวดที่ เจ็ดสิบนะคะ ทีนี้นะจะเป็นงวดที่เจ็ดสิบ งวดที่เจ็ดสิบมาแล้วค่ะมาแล้ว อ่าเราจะมาดูกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตฝากคำเตือนตามกฎกติกามารยาทช่อง YouTube แล้วก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาคิดคำนวณกันให้ดูนะคะดับหลักสิบบนทั้งหมดตอนนี้กลายเป็นว่าหกสูตรแล้วนะคะ คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้ สมการที่ออกมาขอให้ทุกๆท่านโปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนที่ จะนำไปใช้กันนะคะช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะจากช่องรวยทรัพย์นับล้านฝากกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์ให้ดิฉันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะที่อยู่ด้วยกันกับดิฉันมาโดยตลอดขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะขอให้โชคดีมีชัยร่ำรวยเฮงปังนะคะขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมาไม่ขาดมือนะคะทุกท่านนะมา เราจะมาลุยกันในส่วนสูตรนี้กันเลยนะคะดับหลักสิบล่างเจ็ดสิบงวดนะคะไปต่อค่ะ งวดที่ผ่านมาเลขที่ออกในสองตัวนะคะสองตัวล่างออก เจ็ดสามค่ะไอ้ยะ หลักสิบคือเลขเจ็ดนะคะทุกท่านนะหลักสิบคือเลขเจ็ด เรามาดูว่าสูตรไหนเอาอยู่บ้างนะคะ ดับหก เอาอยู่ดับหนึ่งเอาอยู่นะคะสองสูตรนี้ ได้ทั้งสองสูตรนะคะไปได้ทั้งสองสูตรแล้วถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราไปต่อได้ไหมคะ รออะไรล่ะคะทุกท่านรออะไร ไปสิคะลุยค่ะลุย นี่ค่ะ มาร์คให้เขาหน่อยเนาะเขาจะได้ดีใจนะคะ อันนี้ก็ลุยกันต่อเลยนะคะลุยกันต่อเลย หลักสิบ เอาอยู่ทุกหมู่เหล่านะคะเอาอยู่ทุกหมู่เหล่า สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสี่สิบห้าสี่สิบหกสูตรนี้สี่สิบหกงวดนะคะสี่สิบหกงวดนะคะทุกท่านนะ อ่าสูตรนี้เจ็ดสิบงวดสูตรนี้สี่สิบหก ตะตอนนี้ตาติ้งโหน่งยังไม่หลุดนะคะตาติ้งโหน่งยังไม่หลุดเรามาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับรอบนี้นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ ปื๊ดปื๊ดอันนี้ก็ปื๊ดลูกพี่ไปยังไงก็ต้องตามนะครับตามลูกพี่นะ อย่าทะเลถลายนะคะอย่าทะเลถลาย มาลุยกันเลย สูตรนี้ใช้ร้อยสิบหน่วยที่สามคูณสองร้อยสิบหน่วยที่สามคูณสอง ไอ้ยะ ตอนนี้ เอ่อ ดิฉันก็ เดี๋ยว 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 ยังไม่ได้ปริ้นมั้ง เดี๋ยวปริ้นแล้ว อ๋อ นี่นี่นี่มีดับล่างทุกสูตรอยู่ตรงนี้ ให้เราได้เห็น ร้อยสิบหน่วยที่สามนะคะ ร้อยสิบหน่วยที่สาม หนึ่ง สอง สาม ร้อยสิบหน่วยที่สาม บวกกันได้เท่าไหร่คะ ห้าบวกห้าเป็นสิบ เป็นสิบสาม ได้เลขสามนะคะ สามไปคูณสองนะคะ สามคูณสองได้เท่าไหร่คะ สาม สองเป็นหกค่ะ หกนำไปบวกแปดคงที่นะคะ ทุกท่านนะ สูตรนี้นำไปบวกแปดคงที่ อ่า หลายๆท่านขอเข้ามานะคะ บอกอาจารย์ขอเลขดับหลักสิบล่างก่อนนะ วาซานดิฉันจัดให้สิคะ เอฟ ซี น่ารักอย่างนั้น น่ารัก น่ารักนะคะ หกบวกสี่เป็น หกบวกแปดเป็นสิบสี่ ได้เลขสี่ อ่ะ รอบนี้หลักสิบล่างของเราสูตรนี้ดับที่เลขสี่นะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนสูตรที่สองนะคะ ร้อยสิบหน่วยที่สามคูณสาม ร้อยสิบหน่วยที่สามบวกกันได้สามนะคะ สามคูณสาม สาม สามเป็นเก้า เก้าไปบวกสี่นะคะ เก้าบวกสี่เป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบสามนะคะ สูตรนี้คือดับสามค่ะทุกท่าน ณ นาทีนี้เราได้เลขดับมาแล้วสองตัว ซึ่งไม่ตรงกันด้วยนะคะ เป็นโชคดีของเราอย่างน้อยๆมีสองตัวแล้วที่ไม่ตรงนะคะ ในหลักสิบล่าง ทีนี้เราไปดูในส่วนชุดที่สองนะคะ ทุกท่านนะ ชุดที่สองมาจ้า ชุดที่สองของเราคือชุดนี้นะคะ อ่า อ่า เรามาดูชุดสองนะคะ ชุดนี้สามสิบสอง สามสิบสาม นะคะ สามสิบสาม แต่เคยหลุดมาสี่ครั้งนะคะ เท่ากับยี่สิบเก้าครั้ง ยี่สิบเก้าครั้ง อ่า เท่ากับ ก็ไม่เท่ากับไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่หลุดไปเนาะ ถือว่าโอเค มาเรามาดูในส่วนชุดนี้นะคะ ชุดที่สอง ร้อยสิบหน่วยที่สามเช่นกันนะคะ ร้อยสิบหน่วยที่สามเช่นกัน แต่คูณสามและบวกเจ็ดนะคะ มีบวกเจ็ดบวกหกนะคะ สามเนาะ ร้อยสิบหน่วยที่สาม ตัวนี้คูณสามนะคะ สาม สามเป็นเก้า เก้าตัวแรกนำไปบวกหก เก้าบวกหกเป็นสิบห้า ได้เลขห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค อย่างน้อยๆก็ ปกติเขาไม่ได้หลุดง่ายขนาดนี้นะคะ นี่เห็นไหม เนี่ยค่ะมีหนึ่งมีสอง มีสามมีสี่แค่นี้นะคะที่ช่วงนี้มีหลุดอยู่แค่นี้เองนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนชุดที่อ่าลืมดูลืมดูสิแม่คูณทุนหัวรอบที่ผ่านมาเลขที่ออกก็คือ เจ็ดสามเนาะ หลักสิบคือเลขเจ็ดค่ะ อันนี้ดับสามอันนี้ดับสี่ถูกนะคะ เอาอยู่นะไม่มีเลขเจ็ด สูตรนี้ดับเก้าเอาอยู่นะคะไม่มีเลขเจ็ดนะคะถือว่า ทั้งสามสูตรไปต่อได้นะคะไปต่อกันชิวๆนะคะ อ่ะเรามาดูรอบนี้นะคะสาม สามเป็นเก้า เก้าไปบวกหกเป็นสิบห้า เก้าไปบวกเจ็ดเป็นสิบหกค่ะ ดับห้ากับหกนะคะรอบนี้สูตรนี้ดับห้ากับหก ทีนี้เรามาดูในส่วนสูตรที่ชุด สูตรต่อมานะคะ ร้อยสิบหน่วยที่สามก็ได้เลขสามเหมือนเดิมนะคะ สามคูณห้า สาม ห้าเป็นเท่าไหร่คะเป็นสิบห้า ห้าไปบวกสี่ อ่าได้ตัวเดียวกันห้าบวกสี่ได้เท่ากับดับเก้า หลักสิบนะคะดับเก้าแต่เอาไปไว้หลักหน่วยได้นะคะทุกท่านนะเอาไปไว้หลักหน่วยได้นะคะ ห้าหกเก้าอ่า ก่อนหน้านั้น สี่สามไอ้ยะ เป็นเรื่อง นะคะ ดับหลักสิบล่างของเราทั้งหมด ห้าสูตรนะคะ ห้าสูตร ตอนนี้นะ อ่า ดับ หลักสิบล่าง ทั้งหมดห้าสูตรนะคะ นี่ ห้าสูตรรอบที่ผ่านมา รอบที่ผ่านมาห้าสูตรได้แค่ อ่างวดที่ผ่านมาก็ได้ห้าตัวหกหนึ่งสามสี่เก้าไม่ซ้ำนะคะที่เหลือจากดับศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปด โอเค ดับอะไรบ้างคะ สี่ สาม ห้า หก เก้า สี่ สาม ห้า หก เก้านะคะ แต่เน้นย้ำคือสองสูตรนี้ให้ทุกท่านเน้นเลยนะคะสี่กับสามไม่มีให้เห็นแน่นอนในหลักสิบล่างนะ ถ้าชุดนี้นะคะเอาไปไว้หลักหน่วยล่างได้นะชุดนี้นะไปไว้หลักหน่วยล่างได้นะคะไม่เกี่ยวกับหลักสิบ สี่ สาม ห้า หก เก้านี้มีสิทธิ์มาในหลักหน่วยล่างได้นะคะ อ่ะทีนี้เราจะมาดูนะคะ ทำ อ่ะทีนี้ตัวที่เหลือจากดับหลักสิบนะคะทุกท่านนะเรามาดูกันที่เหลือจากดับหลักสิบ เหลือนะคะเหลือจากดับนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกัน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด นะคะ ห้าตัว เราได้เลขดับห้าตัวอีกแล้ว รอบนี้ ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด ของเรารอบนี้หลักสิบ นะคะ ที่เหลือจากดับ จัดไปอย่าให้เสียค่ะทุกท่าน จัดไปได้เลยนะคะ จัดไปอย่าให้เสีย ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันในส่วน ดับ ล่างทุกหลักนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าดับล่างทุกหลักของเรา ชุดนี้สูตรนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ จะเอาแค่ ดับล่างทุกหลักสองสูตรก่อนนะคะ ทีนี้เราค่อยไปดูในส่วนดับล่างทุกหลักสี่สูตรนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะทุกท่านนะ อ่า ท่านใด ชอบเลขดับก็จัดไปนะคะ ท่านใดที่ไม่ชอบเลขดับก็ผ่านได้นะคะทุกท่านนะ รอบที่ผ่านมาเลขที่ออกในสองตัวล่างก็คือเจ็ดสาม เจ็ดสามนะคะ ดับหก ดับเก้า เป็นไงคะ ดิฉันบอกแล้วว่าถ้าเขาได้หลุดดับ เออ เลขห้า ได้เลขห้านี่ ชอบหลุดดับนะคะ ชอบหลุดดับ สูตรนี้นะคะ สี่สิบ งวดนี้ก็น่าจะ สี่สิบ งวดอัพนี่น่าจะมีหลุดแค่ไม่กี่งวดนะคะ น่าจะประมาณนี้ สองงวด สองงวด สามงวดนี่แหละเต็มที่นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ สูตรนี้นะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ตัวที่ถือว่าถูกทั้งสองสูตรนะ ถือว่าถูกทั้งสองสูตร เอาอยู่นะ เอาอยู่ เน้นนิดนึง เน้นให้นิดนึงนะคะ ทุกท่านนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อ่า อันนี้ อันนี้หลุดนะ หลุดออกหนึ่งห้านะคะ หลุด อันนี้ ดับเก้าออก ถูก สาม หก สี่ ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า แปด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง ห้า แปด ศูนย์ ห้า ออก ห้า ห้า เลยนะคะ อ่า แล้วก็รอบ นี้ก็คือเดินต่อแล้วนะคะ เก้า ออก เจ็ด สาม ถือว่าโอเคนะคะ ทั้งสองสูตร ทั้งสูตรนะคะ สูตรนี้ยังเดินอยู่นะคะ ส่วนสูตรนี้มีหลุดบ้าง แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือชุดนี้นะคะ อ่า ชุดนี้ชุดเดียวกันนะคะ ชุดเดียวกันกับชุดนี้นะ ใช่ไหมคะเดี๋ยวนะ อ่ะสูตรนี้ยี่สิบห้างวดสูตรนี้ยี่สิบหกงวดแล้วนะคะ ยี่สิบหกนะงวดที่ยี่สิบห้างวดงวดที่แล้วอันนี้แหละอันเดียวกัน รอบนี้เป็นรอบที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดอ่ะยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะทุกท่านยี่สิบแปดเท่ากับว่ายี่สิบแปดนะคะรอบนี้คือยี่สิบแปดนะ มาเราจะมาดูกันนะคะ ชุดนี้ก็เลขที่ออกก็คือห้าห้าเนาะ ดับเก้า เก้าหนึ่งห้าเก้าเจ็ดศูนย์ สามหกสี่ เก้าศูนย์แปด หนึ่งหนึ่งสี่หลุดนะคะหลุด เก้าห้าแปดสี่สี่เจ็ดหลุดสองสองเก้าสองหลุดศูนย์ออกแปดศูนย์หลุดหก เก้า ผลปรากฏว่าสองรอบหลังนะคะเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองสามเลยหลุดหนึ่งสองสาม ทีแรกดิฉันก็กะว่าอ้าวจะหกจะมาไหมถ้ามันหลุดขนาดนี้หกจะมาไหมจะเป็นตัวเด่นเลยไหมนะคะเป็นตัววิ่งล่างเลยไหมผลปรากฏว่างวดที่สี่ ดับค่ะ ออกห้าห้าเก้าออกห้าอ้าวออกห้าห้าสองงวดเลย เออออกเจ็ดสามค่ะ เออดิฉันก็บ้าพอสมควรเหมือนกันนะคะเนี่ย บ้าพอสมควรนะคะ มาเรามาดูกันดับล่างทุกหลัก กลายเป็นว่าตอนนี้สามสูตรนะคะ มาดูว่าเป็นยังไงรอบนี้นะคะตัวเลข เสียงดัง งวดที่ยี่สิบเก้า สูตรนี้ยี่สิบเก้าแล้วนะคะ ร้อยที่หนึ่งร้อยสิบหน่วยที่สี่นะคะหลักร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่ตัวนี้นะคะ ร้อยครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่ตัวนี้บวก ร้อยสิบหน่วยที่สี่ร้อยสิบหน่วยที่สี่ห้าบวกสี่บวกแปดห้าบวกสี่บวกสี่แปดบวกห้าเป็นสิบสามนะคะ ได้เลขสาม สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดคูณสาม เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะคะทุกท่านได้เลขหนึ่งมาวาง เออสงสัยจะได้ ใส่น้ำจริงๆด้วย ต้องใช้ปากกาตัวนี้แล้วแหละ หนึ่งบวกแปดได้เท่าไหร่คะหนึ่งบวกแปดเป็นเก้า อ่ะดับเก้าอีกแล้วนะคะรอบนี้นะ ดับทุกหลักเก้าอีกแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้ ทีนี้เรามาดูในส่วนชุดนี้นะคะ ชุดนี้ สิบหน่วยที่หนึ่งนะคะหลักสิบหลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง บวกสิบหน่วยที่สี่คูณสอง สิบหน่วยสิบหน่วยที่หนึ่ง สิบหน่วยที่หนึ่งนะคะสิบกับหน่วยที่หนึ่งเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ โอเค สี่บวกสองบวกศูนย์ได้สอง สิบหน่วยที่สี่ สิบหน่วยที่สี่แปดบวกสี่เป็นสิบสองสี่บวกสี่เป็นแปด สองบวกแปดเป็น สิบใช้ศูนย์ตัวเดียวศูนย์ไปคูณสองนะคะ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ บวกเจ็ด ได้เท่ากับเลขดับก็คือเลขเจ็ดค่ะรอบนี้หลักสิบละอ่ะทุกหลักนะ หลักสิบคืออ่ะดับทุกหลักได้เจ็ดอ่ะจะเอาอยู่ไหมล่ะทีนี้ ถ้ามาลักษณะนี้นะคะดิฉันไม่ค่อยไว้ใจแล้ว เออ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเจ็ดบนเจ็ดล่างขนาดนั้น สามบนสามล่างขนาดนั้น กลัวเอาไม่อยู่ค่ะ สองบวกแปดเป็นสิบได้ศูนย์ศูนย์คูณสองได้ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดดับเก้าดับเจ็ด อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนสูตรนี้ชุดนี้นะ สูตรนี้นะคะสูตรนี้คือชุดที่แล้วนะคะที่ทำรอบอันที่แล้วนะ ร้อยที่หนึ่งบวกร้อยสิบหน่วยที่สี่นะคะ ร้อยที่หนึ่งบวกร้อยสิบหน่วยที่สี่ร้อยที่หนึ่ง หลักร้อยครั้งที่หนึ่งคือเลขสี่นะคะบวกร้อยสิบหน่วยที่สี่ ร้อยสิบหน่วยที่สี่ แปดบวกสี่เป็นสิบสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่นำไปบวกสามเป็นเท่าไหร่คะ สี่บวกสามได้เจ็ดอ่า อ่า เอาแล้ว กลายเป็นว่าสูตรนี้กับสูตรนี้ได้เจ็ดเหมือนกัน ได้เก้าเหมือนกันงวดที่ผ่านมาก็ได้เก้า รอบนี้ก็ดันได้เจ็ดอีกหนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด ผลปรากฏว่านะคะรอบนี้ถ้าสูตรนี้หลุดเจ็ดก็คือเจ็ดก็หลุดสองสูตรเลยสำหรับชุดรอบนี้นะ อ่ามาดูตรงนี้นะคะทีนี้ เราจะมาตรงนี้ว่า ดับทุกหลักล่างนะคะดับ ทุกหลัก ล่าง ทั้งหมดกี่สูตรเนี่ยทั้งหมด อ่ะเราไม่ต้องไปพูดถึงทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ดับล่างทุกหลักในสองสูตรสามสูตรนี้กับคือได้แค่เก้ากับเจ็ดนะคะเพราะว่าได้ตัวเดียวกัน ดับเก้าแล้วก็ดับเจ็ด ดับเก้ากับเจ็ดคือ สองตัวนี้คือชุดนี้นะคะที่ดับหกกับเก้านะงวดที่แล้วนะคะคือชุดนี้ เก้ากับเจ็ดเนี่ย อ่ะณนาทีนี้นะคะเก้ากับเจ็ด ชนเจ็ดตัวนี้แล้วนะดับทุกหลักคือเจ็ด ชนตัวนี้นะคะ แล้วก็เก้าก็ ถือว่าดับหลักสิบไปแล้วนะคะถ้าจะวางได้นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปดที่เหลือก็ไปอยู่ในหลักหน่วย นะคะไปอยู่ในหลักหน่วยเอา อ่าณนาทีนี้คือได้ตัวนี้นะคะหลักสิบล่างที่เหลือจากดับก็คือศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แล้วก็ตอนนี้ดับทำดับล่างทุกหลักอยู่สองสูตรก็ได้แค่นี้นะคะ ก่อนหน้านั้นเอาอยู่นะคะหกกับเก้า ห้ากับหก เจ็ด ห้า หก หลุดห้า ที่เหลือก็ดับเอาอยู่ทุกหลักนะคะ อ่า ออกห้าห้านะ ก็ยังเอาอยู่ ถือว่าเป็น ตัวที่น่าจะทำให้เราทราบได้แล้วนะคะว่า เบาๆหลักสิบล่างของเราคือเหลือศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด อันนี้จัดไปอย่าทิ้งแม้แต่ตัวเดียวนะคะทุกท่านนะอย่าทิ้งแม้แต่ตัวเดียวถึงแม้จะไปชนเลขดับทุกหลักก็ตามนะคะดับทุกหลักชนก็ตามนะคะให้ซื้อน้อยลงนะคะให้ซื้อน้อยลงแต่อย่าตัดทิ้งนะคะถ้าอยู่ในหลักสิบตรงนี้ดิฉันไม่อยากให้ตัดทิ้งแม้แต่ตัวเดียวนะคะศูนย์ หนึ่ง สอง เจ็ด แปดนี้คือตัวที่ คงยึดไว้ให้ได้นะคะทุกท่านนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้และรอบนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกท่านขอให้โชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทั่วหน้านะคะเพราะว่า ลงคลิปสายเลยเพราะว่าพอดีเขามาทำพวก ยูทูบนะคะมาทูเข้ามาทำงานนะคะก็เลย อัดไม่ได้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับรอบนี้ ดับหลัก สิบล่างห้าสูตรก็ได้ตัวเลขอยู่ประมาณนี้นะคะ โชคดีนะคะเจอกันคลิปหน้ากดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมกดไลค์ให้ดิฉันด้วยเป็นกำลังใจให้กันและกันสวัสดีค่ะ